five minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Feedback กันสักหน่อยนะฮะ เพราะว่ากลับมาจากหยุดยาวหลายคนน่าจะหยุดยาวกันมา ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วอาจจะอยากให้ Feedback กับทีมงานนะฮะเอ่อวิธีวันนี้มันจะมาสรุปให้ฟังว่าการให้ Feedback เนี่ยนะครับ เราควรมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง แล้วสิ่งที่เราทำควรทำและไม่ควรทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะโอเค อันดับแรกนะครับ Feedback ควรจะเป็น ไม่ใช่ควร ต้องเป็นของที่แจ้งล่วงหน้าแปลว่ามีการนัดหมายกันก่อนนะครับ ผมพูดเสมอว่าไอ้การไปดักซุ่มอยู่ที่มุมตึกแล้วลากเขาเข้ามาที่ห้องมาอย่างนี้ไม่เรียก feedback นะฮะนั่นเรียกซุ่มโจมตีนะเพราะฉะนั้น feedback เนี่ยก็ต้องมีนัดนัดกันก่อนนะครับจะนัดเป็นเดือนเป็นสองอาทิตย์เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับและพยายามทำให้มัน consistent สำหรับ direct report ของผมโดยเฉพาะคนที่เพิ่งมาใหม่ๆเนี่ยนะฮะ เอ่อหรือหรือคนที่ทำงานผมใกล้ชิดเนี่ยผม feedback ทุกสัปดาห์นะฮะ feedback ก็ต้องมี objective นะครับ objective อาจจะเป็นอะไรง่ายๆก็ได้เช่นว่าโอเค เอ่อไหนสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างหรืออาจจะเป็นของที่ specific ถ้าเป็นของที่ specific ก็พยายามส่ง agenda ให้เขาก่อนนะครับเราจะบอกว่าเอออยากจะแก้ปัญหาประเด็นนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณเวลาคุณเตรียม feedback คุณต้องมีข้อมูลนะไม่ใช่ว่าแบบพูดตามความรู้สึกไม่ได้นะฮะพูดตามความรู้สึกไม่ได้นะครับ ทีนี้อันนั้นคือเตรียมเรื่องของทั่วๆไปแต่สิ่งที่คุณต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งคือ mental สมองต้องเตรียมสมองหนึ่ง พยายามคิดเสมอนะว่าเฮ้ย feedback เนี่ยมันโฟกัสในการ develop and improvement คือพัฒนาไม่ใช่เป็น feedback ที่เราแบบว่ามาเพื่อเรียกมาด่า นะครับสอง มี empathy คำว่ามี empathy ไม่ได้แปลว่าให้คุณเห็นด้วยเขาทุกเรื่องแต่แปลว่าให้พยายามคิดว่าถ้าเราอยู่ใน สถานการณ์ของเขาเนี่ยเขาจะคิดยังไงบ้างนะครับ put yourself in other people's shoes นะฝรั่งเขาชอบพูดคำนี้ก็แปลว่า ลองลองไปใส่รองเท้าเขาดูนะฮะมุมมองจากเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเวลาฟังเนี่ยต้องฟังแบบ active ในความหมายก็คือว่าตั้งใจฟังมากๆนะครับเก็บเก็บทุกอย่างไปหมดก่อนทีนี้มันก็มีหลายอย่างนะครับ เอ่อถ้า feedback แบบ ทั่วทั่วไปทั่วทั่วไปนะขอเน้นนะทั่วทั่วไปนะครับอาจจะเริ่มจากการพูดถึงเรื่องที่ดีก่อนก็ได้มันก็เป็นการ set tone ที่ดีนะครับหลังจากนั้นก็พูดไปถึงเรื่องของการพัฒนาเรื่องของอะไรที่คุณอยากจะเพิ่มเป็นพิเศษช่วงนี้เนี่ย เราผมจะเรียกว่า Start stop continue สิ่งที่เราอยากให้คุณ start คือสิ่งที่เราอยากให้คุณยังไม่ได้ทำตอนนี้ แต่ว่าอยากให้ทำ stop คือทำอยู่อยากให้เลิกทำ continue คือทำอยู่ดีแล้ว แล้วก็ให้ทำต่อไป อุ๊ยขายสโลแกนนะฮะทำแล้วทำอยู่ทำต่อนะฮะเอ๊ะทำไมมาสโลแกนนี้ได้งงโอเคนั่นแหละนึกออกไหมฮะคือ continue คือนั่นแหละเออทำดีอยู่แล้วนะครับก็ทำไปนะฮะ แล้วก็เวลาคุย feedback กันเนี่ยถ้าจะพูดเรื่อง expectation หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องให้มันชัดเจนอย่าคลุมเครือนะครับวิธีการง่ายมากๆพอคุณพูดอะไรเสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยลองถามดูซิว่าเขาทวนหน่อย นะฮะหลายครั้งเนี่ยผมเจอแล้วผมตกใจมากว่าอ้าวทวนมันนี่คนละเรื่องเลยนะฮะแปลว่าเราอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรือเราอาจจะพูดงงหรือเราอาจจะพูด ในสิ่งที่เราเข้าใจอยู่คนเดียว นะฮะมีเยอะนะมีเยอะนะฮะสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำนะฮะโอเคนะครับ เอ่อ feedback ควรจะสม่ำเสมออย่างที่บอกไปในตอนต้นนะฮะแล้วก็มี objective ที่ชัดเจนนะครับอย่าเอาความคลุมเครือมานะครับ แล้วก็ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะ พูดถึงเรื่องรวมๆเนี่ยนะครับ balance สิ่งที่ดีกับไม่ดี เข้าด้วยกันแต่เวลาจะชมหรือจะไม่ชม ต้องมีเหตุผลต่อท้ายเสมออย่าบอกว่าผมไม่ชอบงานของคุณจบแบบนี้ไม่ได้คุณต้องบอกว่าไม่ชอบเพราะอะไรเหตุผลเป็นยังไงนะครับนะฮะ แล้วก็อันนี้มันเป็น culture ดังนั้นเนี่ยอยากให้มันเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าลูกน้องก็กล้าพูดกับคุณคุณก็กล้าพูดกับลูกน้องนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำหนึ่ง อย่าทำใน public setting นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงเรียกว่า feedback ต้องเป็น one on one นะครับ feedback ต้องเป็น one on one นะครับ สองถ้าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียอย่าทำเพราะ feedback ต้องไม่มี bias หรือมีให้น้อยที่สุดแล้วก็ต้องไม่มีอารมณ์ด้วยนะครับสามการ feedback ไม่ใช่การเรียกมาด่า อย่าลืมนะฮะ feedback เราโฟกัสที่ improvement นะฮะ improvement นะครับสี่อันนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงนะ อย่าเปรียบเทียบ คือ เหมือนเหมือนลูกเลยอะนะฮะเราไม่เปรียบเทียบลูกเรากับลูกข้างบ้านเออ บางคนทำแต่ไม่ดีไม่ดีอย่าทำอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ feedback สำคัญมากนะเรื่องนี้นะฮะอย่าลืมจด นะฮะต้องจดเสมอเพราะว่ามันจะมีอ่าคุณให้เดือนนี้เดือนหน้าเป็นคือคุณต้องเห็นว่า progress มันถ้ามันไม่มี progress มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าไปจัดการรวมถึงตัวเราด้วยถ้าตัวเราไม่มี progress แปลว่า ลูกน้อง feedback มาเรื่องนี้เดือนนี้ไอ้เดือนหน้าเราก็ทำแบบเดิมเดือนต่อไปก็ทำแบบเดิมเขาก็จะไปมีประโยคที่บอกว่าเจอปัญหาซ้ำๆอ่าซึ่งเราไม่อยากให้เห็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น feedback ครั้งต่อไปนะ เอาอันนี้ไปเป็นแนวคิดได้นะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก พันห้าร้อย บาท เพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น